โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kengub EiEi ก็อยู่ในเกม Minecraft นั่นเอง วันนี้ก็จะมา เล่น map หาปุ่ม เดี๋ยวก็จะแจกทิ้ง Link map ไว้ด้วย ก็ฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วย ถ้ากดแล้วก็ไปรับชมกันเลย Let's go ก็ก่อนที่จะไปเล่นกันก็ต้องมาหาเครดิตก่อน อันนี้อะไรเนี่ย Information อ๋อใช่ลืมบอกชื่อเลย ชื่อ map ว่า Find the Button version 2 ทำโดย k y l a n 1940 map นี้มีทั้งหมด5มี8เลเวล แล้วก็ บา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 ไม่สนใจครับอันนี้ช่างมัน เดี๋ยวหาเครดิตก่อน นี่เครดิต นี่ชื่อช่องของคนที่สร้าง map นี้นะ คาเลนใช่ไหมอ่านไม่รู้ถูกไหม เดี๋ยวจะขึ้นเครดิตไว้ให้ อันนี้ กดโอ้กดไหนอ่านกดหน่อย หนึ่ง ให้เป็นแค่โหมด Adventure ห้ามออกจาก map แล้วก็ ถ้าเกิดออสเครดิตต้องให้เครดิตด้วยโอเค แล้วก็ห้ามโกงอะไรพวกนี้เนาะอันนี้ก็คือการเล่นเลยใช่ไหม มา ไม่ต้องพูดมากเสียเวลาไปเล่นเลย เลเวล1 House มา มันจะอยู่ตรงไหนวะ เสียงแกะเสียงแกะเสียงแกะ ให้มันมั่นใจแล้วมันอยู่ในบ้าน มันต้องอยู่ตรงไหนที่คาดไม่ถึงแน่เลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว กูไม่ค่อยเก่ง Minecraft ซะด้วยสิ เดี๋ยวต้องดูดีๆด้วย หรือถ้าเกิดมีคนเห็นแล้วไม่เห็นนี่โอ้ตายละขายหน้าจัดเลย ในบ้านโอ้นึกว่ามันแค่ประกอบบ้านสิ มีอะไรแบบ มีไหมมีไหมมีไหม ดูดิด่านแรกกูจะหาไปกี่ชั่วโมงกัน ไม่ถึงหรอกมั้ง มา อุ้ยกดผิด ไม่น่ามี ว้าวมันอยู่ไหนวะ ในบ้านไม่น่ามี เดี๋ยวนะ ทำไมมีประตูอย่างเงี้ย มันเข้าได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวแสดงว่ามันอาจจะมีกุญแจซ่อนไว้ เนี่ยการคำนวณ มันค้นหานานจัดเลยกู เผื่อมันทิ้งไว้เผื่อมันทิ้งไว้ ไม่มีอ่ะจริงจังปะนี่ ไม่มีว่ะในบ้าน เดี๋ยว มันจะมีอะไรที่เดินทะลุได้ไหมเนี่ย มีห้องนี้ด้วย เอ้ยทุกคนว่าผมมันจะขึ้นบ้านได้ไหม เดี๋ยว ขึ้นได้ว่ะ มันอยู่บนหลังคาหรือเปล่า คิดไปมั่วไปก่อนคิด มั่วไปก่อนทำไมอันแรกมันหายากจังวะ มีตั้ง8ด่านกูจะหากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย เดี๋ยว มันอยู่ไหนวะ อันนี้อะไรเนี่ย เอ๊ะ อุ๊ยล่วงอุ๊ยนี่ไงนี่ไงใช่ป่ะใช่แน่นอน เอากดไม่ได้ มันติดบล็อกใส่อะ คือมันต้องลงยังไงวะมันจะไปยังไงอะ มันติดบล็อกอะทุกคนมันติดบล็อก แสดงว่ามีทางออกทางอื่น เอาแล้วไงเอาแล้ว แม่ เอาแล้วไง โอเคมาแล้วหลังจากฆ่าตัวตายไปเมื่อกี้ แล้วมันจะไปยังไงอ่ะมัน อยู่ตรงนู้นอ่ะ หรือมันมีทางเข้าจากในบ้านวะ นึงนะ เดี๋ยวกันตอนนี้ทำยังไงดีวะ อุ๊ยกดผิด มันห้ามทำลายบล็อกด้วยไม่ใช่ หรือว่ามันทะลุตรงแถวนี้ได้วะ ไปยังไงอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง อุ๊บ อะไรนี่ มือไปโดนใส่เมื่อกี้ protection อะไรช่างมันก่อน เนี่ยมันต้องหาอะไรมาเปิดไว้ตรงนี้แน่ๆเลย หรือเปล่า จะไปยังไงวะด่านแรกกูก็ปวดหัวเลยโอ้โห แม่งเปิดมาด่านแรกกูปวดหัว ทุกคนทำยังไงดี ต้นไม้ตรงนี้ มันมีแค่อันเดียวเลยหรือเปล่าวะเท่าที่เห็นนะ ก็ไม่มีปุ่มอื่นแล้วอะนอกจากปุ่มเมื่อกี้ แล้วมันจะขึ้นยังไงวะไม่ใช่จะไปยังไงก่อน มา ปากัว เนี่ยมันอยู่ตรงนี้แล้ว ทำไมมันลงไม่ได้วะ เดี๋ยวหาทางลงก่อนมันต้องมีจุดไหนลงได้สักจุดหนึ่งอะ จะลงยังไงดีวะ เดี๋ยว อ๋อบล็อกมันสิ้นสุดแค่ตรงนี้ แล้วปุ่มมันอยู่ข้างในนั่น เอ๊ะแล้วจะไปยังไงวะ เดี๋ยว เดี๋ยว แปลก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  แปลกแปลกนะเนี่ยโอ้เวลากินไปต้องเกือบ5 นาทีแล้ว แป๊บนึงเดี๋ยวหาดูปุ่มอย่างอื่นบ้าง เอ้ยมันคงไม่ได้มากวนตีนมาไว้แถวนี้ใช่ไหม คงไม่มีหรอกมั้ง มันอยู่ไหนวะ จะหายังไงดี โอเคครับท่านผู้ชม ก็กูไม่ไหวแล้วขอเกียนเถอะ แม่ง เนี่ยทั้งนั้นปุ่มมันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยดูดิ แล้วทำไมมันไม่ได้วะ อุปกรณ์ก็ไม่มี ต้องขอประทานโทษอย่างงามด้วย ที่เกียน ก็จะพยายามไม่เกียนอีก แม่งไอ้เหี้ย กูเล่นตั้งนานอะแล้วเจอแล้วแต่เข้าไม่ได้ โคตรเชี่ยเลย อะไรอีกวะเนี่ย โอ้ยหนอ แม่งกูจะโดนไหมเนี่ย ขอไฟหน่อยสักอันหนึ่งก็ไม่ได้เออ ขอไฟหน่อยสิจ๊ะ ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนกูต้องหาปุ่มจริงอะดิ เดี๋ยวนะ ไอ้พวกนี้ เผื่อมันมีอะไรวะ ก็ไม่มีอะไรอะเห็นมันหล่นตามพื้น ไม่มีอะไรเหมือนเดิม เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงหลงทางเลย เดี๋ยวแม่งมีหลายที่ด้วย เมื่อกี้กูเริ่มจากตรงไหนวะ ตรงนี้เปล่า เดี๋ยว ตรงไหนวะ อุ๊ย อุ๊ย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 แต่แล้ว แม่งเจ้าของเขาก็อยากให้กูเล่นบท adventure เดี๋ยวไปหาข้างล่างก่อนดีไหม ไม่มีตัวอะไรดักอยู่ใช่ไหม อู้ เดี๋ยว หาก่อน ไม่น่ามีแล้ว แม่งเมื่อกี้ทำไมไม่ได้วะ งงว่ะ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ แล้วกูก็ขึ้นไม่ได้ซะด้วยสิ ปุ่มแม่ง อยู่ซะหาง่ายเลยแต่แม่งกูเจอแล้วก็กด อ๋อนี่ไงปุ่ม นี่เจอแล้ว นี่เห็นปะด่าน3ง่ายๆไอ้ด่าน2ง่ายๆ เมื่อกี้แม่งด่านแรกทำกูปวดหัวแทบตายนะโถ เดี๋ยวมาให้เดาเลยอยู่ตรงต้นไม้อะสักต้นหนึ่งอะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตายแล้วจะล่วง ขึ้นไปก่อนสิจ๊ะ มันอยู่ต้นไม้แน่นอน สักต้น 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 มา ทาซานหวนคืนถูสะอุ๊ย ตกใจหมดนึกว่าล่วง ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งต้องคิดดีๆนะนี่ เอ๊ะไปไม่ได้ อุ้ย ตากลัวว่าว เดี๋ยวหาดูข้างล่างก่อนเพื่อความไม่ประมาท มั่นใจว่ามันอยู่ตรงต้นไม้แน่นอน สักต้นหนึ่ง อุ้ยร่วงอีกแล้ว แม่งกูร่วงบ่อยเกิน อ้าว นึกว่าร่วงอีก เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อน ไม่มี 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 อะไรวะเนี่ย แม่งตาฝาดหมดแล้ว เดี๋ยว ไปทางไหนได้บ้างวะ อู้ เดี๋ยวนะ นี่ เป็นทางอย่างนี้ ต้องมีปุ่ม นี่ไงปุ่ม เจอแล้ว เดี๋ยว กด เล็งกัน เล็ง นี่ด่าน4แล้ว มาครึ่งแมปแล้ว ด่านแรกยากสุดละมั้งเนี่ย ด่านที่เหลือ easy easy ไอ้ด่านแรกมันก็ไม่ยากอะช่างมัน ช่างมัน อย่าไปพูดถึงมัน มา เอ๊ะ อยู่ในน้ำหรือเปล่า มีซ่อนหรือเปล่า มีซ่อนหรือเปล่า ไม่มี เดี๋ยวเด้อ ไม่มีนะเนี่ย มันต้องอยู่ในนี่แน่เลย ใช่ไหม ไม่แน่ใจซะด้วย ถอยมา ถอยมา ก็ไม่มีนะ ไม่มีอ่ะ ไม่มี ในนี้ไม่มี อยู่ข้างบนนี้ป่าวะ ไม่มี ไม่มี หรือว่าอยู่ตรงนู้น มันเป็นทางให้ขึ้น ยังไงก็ไม่รู้ มันจะถึงไหมเนี่ย นี่ไง ถึงแล้ว อุ๊ย ด่าน5 โอ้โห เปิดมาสุดยอดเลย ใต้น้ำ โอ้โห เดี๋ยวดูข้างบนก่อน ดูข้างบนก่อน เอาขึ้นข้างบนไม่ได้ โอเค สวยๆ มาหาใต้น้ำ อุ๊ยอะไรนี่ ช่างมันช่างมัน เดี๋ยวนะ เอ้ยอันนี้มีรูเข้าได้ เข้าไปก่อน ไม่มีอะไรเลย อุ๊ยตายแล้วโดนแรงผลักนะ อุ๊ยโดนแรงดัน ออกไปเขาจะออกไป โดนดึงดูดเข้าไป แป๊บนึงรูอะไรเข้าให้หมดเลยคอยดู เดี๋ยวนะเดี๋ยว นี่อ่ะ ตรงนี้ไม่มีไปหาจุดอื่นบ้าง มา ไปออกไปออกไป เดี๋ยว อยู่ไหนบ้างเอ่ย ไม่มีนี่นา บนนี่หรือเปล่าบนนี่หรือเปล่า บนนี่หรือเปล่า ไม่มี เอ่ยสีเหลืองๆพวกนี้จะมีรูไหมวะ ไม่มี อุ้ยโดนน้ำดูด เข้าไปข้างในนี้ นี่ไงนี่ไง เลเวล6ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่จะครึ่งชั่วโมงแล้วไม่เท่าไหร่โอ้ มา ใต้เตียงหรือเปล่าใต้เตียงหรือเปล่าย่อยดูยังไงวะเนี่ย ไม่มีเนาะ เปิดตัวไว้นี่แหละ เอ๊ะเมื่อกี้เห็นแวบๆแวบๆนะ รูนี้อะไรมันจะมีไหมจ๊ะ แล้วลงไปดูใต้น้ำก่อนดีกว่าไหม ดูใต้น้ำก่อนดูใต้น้ำก่อน ดูใต้น้ำก่อนใต้น้ำก่อน แม่งเกมแม่งง่ายๆทำไมกูเล่น แหมโดยเราก็นึกว่าจะเจอแล้ว มาอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้น ไปเราไปดูในบ้านกันดีไหม อันนี้ที่เกิดเรา ไม่ต้นไม้ไม่ต้นไม้ก็ไอ้ตรงเมื่อกี้ เนี่ยตรงนู้นแน่ๆเลย ขึ้นยังไงวะเดี๋ยวก่อน ทำไมพื้น อ๋อ เยสเคมีทางลงซะด้วย เดี๋ยวหาทางลงลงไปสิ นี่ไง เจอแล้ว ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ไปเลเวล7ไม่เท่าไหร่ดู เลเวล7แล้ว โอ้ย เรานึกว่าเจอ <laughs> ดูผิด ใต้เตียงมีหรือเปล่า กล่องไม่มีอะไร เดี๋ยวหาดูก่อนเผื่อมีอุปกรณ์ ดูใต้น้ำก่อนเลย เผื่อมีรูอะไรมันไปนี่ได้ ไม่มีอ่ะ แหมตรงนี้ทำเป็นทางขึ้นเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้ย พอเดี๋ยวหาทางขึ้นอื่นดีกว่า มันต้องมี น่าจะอยู่ตรงเห็ดหรือเปล่า ให้เดานะ ใต้นี่มีไหมวะ จะดูยังไงเนี่ย ถอยขึ้นมา เดี๋ยวกันแป๊บนึงหาทาง แม่งก็ไม่ค่อยเก่งปากกลัวซะด้วย ขึ้นยังไงวะเนี่ย นี่ไงมันขึ้นได้ว่าแล้ว ดูดีๆไม่มี เดี๋ยวปรับเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งก่อน นี่ขึ้นมาแล้ว กลับมามุมมองเดิม ไม่มีเลยนะ กลับไป อุ๊ยล่วง เอาแล้ว ขึ้นใหม่ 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 นี่ไง เทคเดียว เทคเดียว เดี๋ยวถอย ถอย อุ๊ย กดแล้วมันไม่ไปอ่ะ อ้างไว้ก่อน อ้างไว้ก่อน นี่ขึ้นได้แล้ว ทำไมเมื่อกี้กูขึ้นยากจังวะ นี่ขึ้นมาอีกแล้ว ไปเลย เร็วๆเลย ปรับเป็นมุมมองคนที่หนึ่ง มันต้องอยู่ข้างบนนี้แหละ อยู่ไหนได้ อันนี้ขึ้นยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อน มันก็ไม่น่ามีอยู่แล้ว ไม่มีนะ หรือมันอยู่ใต้น้ำจริงๆวะ เอ้ยหรือมันอยู่ในไอ้บ้านเห็ดนี่วะ ลืมไปเลยตรงนี้ไม่ได้ดู ถ้าไม่ลงมานี่ไม่เห็นเลยนะนี่ ทั้งที่ตัวเองก็บอกจะดูแท้ๆ ขึ้นได้แล้ว มีไหมวะ อันนี้ไง แม่งกูเลาะโอ้โหแล้วเมื่อกี้ไม่เห็นได้ไงวะรู้สึกมารอบหนึ่งไม่ใช่เหรอ เลเวลสุดท้าย โอ้โหกูแล้วพูดไม่ออกเลย จริงจังป่ะนี่ ไอ้เหี้ยกูต้องมานั่งไล่กดเหรอ กูตายแล้วตายตาย เครียดตายแน่ ไม่เอานะ จริงจังปะเนี่ย กลัวแม่งไม่มีสักอันเลยหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ แป๊บนึงไม่หาอย่างอื่นบ้างหาอันอื่นบ้าง ทำไมตรงนี้มันว่างวะ จะมีไหมเนี่ย เอาแล้วไงเฮียแม่งกูโดนแล้วกูโดนแล้ว แม่งไม่มีสักปุ่มเลยทุกคน จริงจังปะเนี่ย แม่งกูนั่งไล่กดหมดนี่แล้วไม่มีเลย ไม่มีเลย มันอยู่ตรงไหนวะ ต้องมีแอบไว้สักจุดหนึ่งอ่ะมันอยู่ไหนวะ ก็ไม่มีแล้วนะ เนี่ยกูไล่กดหมดแล้วว่าทุกคน กูโดนหลอกกดฟรีไม่นะ หรือมันให้เอาปุ่มอะไรพวกนี้มาใส่นี่เหรอ เนี่ยมันมีแค่จุดเดียวที่ไม่ได้วางอ่ะแต่จะทำยังไงวะ มันไม่มีกล่องไม่มีอะไรไม่มีปุ่มอะไรเลย ยังไงดีทุกคน button ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ขอสักปุ่มหนึ่งได้ไหมเจ๊ แป๊บนึง กูจะเอายังไงดีวะ มันไม่มีอ่ะทุกคน อุตส่าห์นั่งตั้งแต่กดตรงนู้นอ่ะมาถึงยันเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย ยันสุดท้ายแล้วว่ามันก็ไม่มีอ่ะมีแค่ปุ่มเนี้ย ไม่ใช่ปุ่มเดี๋ยวมันไม่มีปุ่มอะไรเลยทำยังไงวะ หรือว่าปุ่มมันหายวะหรือว่ากูโหลดแมปไม่เสร็จวะเดี๋ยวก่อน ขอโกงอีกครั้งหนึ่ง ไหนๆก็ได้โกงแล้วแม่ง เอ้า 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 ไอ้เหี้ยมันมาจากไหนวะ เนี่ย เอ้า
What?
ไอ้เหี้ยแล้วมันมาอยู่ในตัวกูได้ยังไง เอ้า โอ้โห แล้วกูนั่งโง่กดตั้งนาน โอ้ย ไอ้ห่าเอ้ย จบแล้ว ตาย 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 ตายแล้วกู ตายแล้ว นั่งโง่อยู่ตั้งนาน เฮ้ย แม่งเอ้ย โอ้ ดูดิมันจะ ฮะ Join the game ตกใจหมดเลย อ๋อ จะมีภาค 3 ขอบคุณที่เล่นแบบนี้ประมาณนั้น แล้วก็สามารถไปดูแมปที่เขาสร้างไว้ได้ แม่งเห็นข้อความ Join the game ตกใจหมด ลงมีแค่นี้เหรอ จริงจัง เฮ้ย กูรู้กูเป็นงูอะไรอะเป็นเหมือนควายโดนเขาหลอกโง่ๆเลย โอ้โห แล้วมันมาอยู่ในตัวกูได้ยังไงอะแม่ง เฮ้ยเอ้ย เอาเป็นว่าแม่งหลังจากกูโดนหลอกโง่มาตั้งนาน ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เฮ้ยแม่ง โอ้โหเจ็บใจว่ะแม่งทำไมกูไม่ดูก่อนให้ดีๆอ่ะมันอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ย แล้วกูก็ไปนั่งหาอยู่ตั้งนานไอ้อือหือ เออ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ อุตส่าห์เป็นคนโง่แบบนี้ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า จะพยายามหาแมปมาเล่นแล้วกัน